เหนื่อยไหมกับปัญหาค่าโฆษณาแสนแพง สงครามราคาห้ำหั่นสุดร้อนแรง ที่ทำให้กลไกราคาของคุณเสีย ลูกค้ารอซื้อแค่ช่วงเซลล์ การแข่งขันสูงปรี๊ดยอดขายตกฮวบ GetFin ฮีโร่ธุรกิจของคุณอยู่นี่แล้ว เราคือ Seller Commerce ที่รวมกองทัพฟิน seller นักขายออนไลน์รูปแบบใหม่กว่า 500,000 คน สร้างยอดขายโตแบบก้าวกระโดดในทุกช่องทางออนไลน์ พร้อมเสริมทัพด้วยเหล่าฟินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังมากมาย มาช่วยรีวิวสินค้าของคุณแบบจัดเต็ม สร้างยอดขายก้าวกระโดดด้วยฟีเจอร์การขายสุดครบครัน Dropship แชร์ ไลฟ์ รีวิว ครบสุดๆ เหมือนยกแผนกขายออนไลน์มาไว้ที่นี่ บอกเลยว่าขายที่ GetFin มาวินแน่นอน กำหนด GP เองได้ ขายได้ก่อน ค่อยจ่ายทีหลัง พร้อมฟิน seller โปรโมทให้ฟรี เข้ารับสินค้าถึง Warehouse ส่งตรงถึงมือลูกค้า สะดวกและรวดเร็วทันใจ มั่นใจทำการซื้อขายบน GetFin ผ่านระบบชำระเงินที่ได้รับมาตรฐานความปลอดภัยระดับสากล วินหนักมาก GetFin ทุ่มทุนลงสื่อโฆษณา ทีวี ออนไลน์ และบิลบอร์ด มากกว่า 530 จอทั่วประเทศ ด้วยงบกว่า 500 ล้านบาท และมีคอร์สเพิ่ม skill การขายให้ปัง จากกูรูระดับประเทศ พร้อมแคมเปญกระตุ้นเหล่าสุดยอดนักขายออนไลน์ รวมรางวัลมูลค่ารวมกว่า 10 ล้านบาท สมัครเป็น partner กับ GetFin แสนง่าย ไม่ยุ่งยาก ขายก่อน จ่ายทีหลัง สมัครฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย เพียงอัปโหลดเอกสารหนังสือรับรองบริษัทภพ20 สำเนาหน้าบัญชีธนาคาร รออนุมัติภายใน 72 ชั่วโมง ก็เปิดหน้าร้านได้เลย แค่นี้คุณก็สามารถให้เหล่าฟิน seller และฟินฟลูเอนเซอร์ช่วยขาย ช่วยแชร์ ช่วยรีวิวสินค้าของคุณได้แบบเรียลไทม์ตลอด 24 ชั่วโมง แบบฟรี ๆ ได้แล้ว มาร่วมเป็น partner กับ GetFin ได้แล้ววันนี้ที่ www.getfin.me.